Cause I wasn't trying to touch it, I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง มักเด้า Channel จ้ามาวันนี้นะคะเพื่อนๆเราจะพาเพื่อนๆนะคะมาชม อี พี สามนะคะต่อจากตอนเดิมนะคะ อี พี สองนะคะที่เราได้ลงคลิปนะคะเถียงนาหรือว่าบ้านของเรากลางทุ่งนานะคะเอาไว้ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะซึ่งด้านหลังนะคะที่เพื่อนๆเห็นนะคะก็จะเป็นตอนนี้นะคะจะได้ประมาณนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะก็จะเหลือแค่นี้นิดหน่อยนะคะซึ่งเราทำไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่างบหมดนะคะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะเข้าไปชมด้านในตามสัดส่วนของบ้านกันนะคะว่าบ้านที่เราออกแบบเองนั้นเป็นแบบไหนนะคะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมกันเลยจ้า ค่ะและนี่นะคะก็คือบ้านนะคะตอนนี้นะคะได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะตามที่เพื่อนๆเห็นนะคะซึ่งบ้านนะคะแบบว่าไม่มีแบบ ตายตัวนะคะซึ่งเราเป็นคนออกแบบเองทุกอย่างเลยนะคะแล้วเราก็จ้างช่างนะคะแล้วก็จะเป็นค่าวัสดุอุปกรณ์นะคะตามเดิมนะคะที่ อี พี สองนะคะซึ่งค่าวัสดุอุปกรณ์นะคะอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะแล้วก็จะเป็นค่าช่างนะคะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะคะซึ่งตอนแรกนะคะซื้อของแล้วก็รวมค่าช่างนะคะใน อี พี อี พี ที่สองนะคะใช้งบหมดไปประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะซึ่งตอนนี้นะคะเราซื้อของนะคะตอนที่เพื่อนๆเห็นหลังตอนนี้นะคะใช้งบไปทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะประมาณนี้นะคะซึ่งข้างในนะคะก็จะยังไม่มีฝ้ายังไม่ได้ทาสีนะคะเราก็เข้าอยู่เลยนะคะนี่แหละค่ะก็คือในงบราคาหนึ่งที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมนะคะว่ามันได้เพิ่มจากเดิมจาก อี พี สองยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะพาเข้ามาชมค่ะ นี่นะคะพอตรงนี้นะคะเดินเข้ามานะคะ ตรงนี้นะคะที่เราบอกจะทำเป็นโรงจอดรถนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นส่วนของระเบียงนะคะซึ่งระเบียงหรือว่าเป็นลานจอดรถนะคะหรือว่าใช้เป็นที่อเนกประสงค์นะคะสามารถทำได้ทุกอย่างนะคะในช่วงเวลากลางวันนะคะซึ่งเป็นที่นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจหรือว่าจะใช้เป็นที่จอดรถตอนกลางคืนก็ได้นะคะซึ่งตรงสถานที่ตรงนี้นะคะจะอยู่ขนาดที่สี่เมตรคูณเจ็ดเมตรนะคะกว้างสี่แล้วก็จะเป็นยาวเจ็ดนะคะ นี่ค่ะเราไปชมภายในบ้านกันเลยค่ะ เราก็เทพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งตอนกลางวันนะคะเราก็เอาแคร่มานั่งนะคะสามารถนั่งพักผ่อนนะคะรับลมช่วงกลางวันได้นะคะอากาศถ่ายเทนะคะเย็นสบายค่ะ ซึ่งบอกก่อนเลยนะคะราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนี้คือจะรวมค่าช่างแล้วก็เป็นค่าวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะรวมทั้งระบบไฟทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะในงบราคาที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะซึ่งของวัสดุที่เราใช้นะคะก็จะเป็นเกรดกลางๆนะคะก็จะไม่ได้ราคาสูงมากนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณของตัวบ้านนะคะ หรือว่าเป็นส่วนของห้องนอนนะคะ ซึ่งอยู่ขนาดอยู่ที่ สี่ เมตรคูณเจ็ด เมตรนะคะ กว้าง สี่ แล้วก็จะยาว เจ็ด เมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในกันนะคะ ส่วนประตูของเรานะคะ ก็จะใช้เป็นประตูบานไม้นะคะ ซึ่งเป็นการประหยัดประหยัดงบนะคะ ตอนแรกเราใช้เป็นบานกระจกนะคะ ซึ่งบานกระจกราคาค่อนข้างที่จะแพงกว่านะคะ เราก็เลยใช้เป็นประตูไม้นะคะ เพื่อลดต้นทุนของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในกันจ้า นี่ค่ะ พอเดินเข้ามาในบ้านนะคะ ก็จะเจอเป็นห้องโถงแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นห้องนอน ห้องนั่งเล่นก็คือเราจะรวมกันไว้ที่ห้องนี้เลยนะคะ ซึ่งห้องนี้นะคะ ขนาดอยู่ที่ สี่ เมตรคูณเจ็ด เมตรนะคะ จะเทพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำฝ้านะคะ เพื่อเป็นการประหยัดงบนะคะ เราไม่ได้ทำฝ้านะคะ เพราะว่าอยู่ที่ทุ่งนานะคะ อากาศค่อนข้างที่จะเย็นแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำฝ้าค่ะ ส่วนสีนะคะ กับกระเบื้องก็ยังไม่ได้ปูนะคะ ซึ่งตอนนี้งานของเราได้ทั้งหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ พอมองจากด้านในออกไปด้านนอกก็จะเจอเป็นห้องแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราจะใช้บานหน้าต่างทั้งหมด สี่ บานนะคะ นี่ค่ะ บานหน้าต่างของเรานะคะ ขนาดกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรนะคะ คูณ หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ จะใช้เป็นหน้าต่างทั้งหมด สี่ บานแบบนี้ค่ะ ซึ่งบ้านของเรานะคะก็ได้ทำการเข้าอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าช่วงเข้าพรรษานะคะ เราก็เลยขึ้นเอาฤกษ์เอาชัยนะคะ ยังไม่ได้ขึ้นแบบสมบูรณ์แบบนะคะ โครงด้านในนะคะ เราใช้เป็นโครงเหล็กหมดเลยนะคะ เสาที่ใช้จะเป็นเสาปูนหน้าสี่คูณสี่นะคะ ตัวนี้นะคะบอกก่อนเลยว่าในงบที่ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท รวมค่าช่างแล้วค่าวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งจะแบ่งแยกออกเป็น สาม อี พี นะคะ ซึ่งเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง และ อี พี สาม นะคะ เพื่อนๆสามารถกลับไปชมย้อนหลังได้นะคะ ซึ่งบ้านของเรานะคะจะมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง บริเวณนั่งเล่นและโรงจอดรถนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมบริเวณห้องน้ำและห้องครัวกันค่ะว่าในงบ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทจะได้เป็นแบบไหนจ้า นี่ค่ะพอเปิดประตูออกมานะคะ ก็จะเจอเป็นห้องแบบนี้นะคะ ซึ่งเราทำเป็นห้องครัวแล้วก็เป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งครัวนะคะเราทำลักษณะครัวไทยๆนะคะ แบบเปิดโล่งนะคะเนี่ยค่ะ ซึ่งเราใช้ตาข่ายนะคะ เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกไม่ให้มีอากาศอับชื้นนะคะ บริเวณของห้องครัวเราค่ะ ซึ่งห้องครัวของเรานะคะ ขนาดอยู่ที่ สาม เมตรคูณหก เมตรค่ะ นี่ค่ะ ซึ่งตอนแรกนะคะใน อี พี ที่สองนะคะที่เราได้บอกว่าค่าวัสดุอุปกรณ์ แปดหมื่นห้าพัน บาท และค่าช่างนะคะประมาณ สามหมื่น บาท รวมกันแล้วประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท แล้วทีนี้นะคะเราก็เลยได้ซื้อของเล็กๆน้อยๆนะคะ ซื้อกระเบื้องนะคะมาปูในพื้นห้องน้ำแล้วก็ซื้อของมาทำซิงค์ครัวตรงนี้นะคะ ก็จะประมาณ สามหมื่น บาทนะคะ ซึ่งรวมค่าช่างแล้วก็เป็นค่าวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเบ็ดเสร็จเลยก็คือประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะสำหรับคนงบน้อยนะคะ ค่อยๆทำค่อยๆต่อเติมไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะนี่เป็นบริเวณของห้องครัวนะคะ ซึ่งมองจากด้านในนะคะ ออกไปด้านนอกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ซึ่งอากาศถ่ายเทได้สะดวก เวลาเราทำกับข้าวทำอาหารนะคะ มันก็จะไม่มีกลิ่นอับภายในบ้านนะคะ นี่ค่ะ ก็คือเทพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัวบ้านทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมห้องน้ำกันค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของบริเวณห้องน้ำค่ะ ขนาดอยู่ที่สองเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะคะ ของห้องน้ำจะแยกเป็นส่วนเปียกและจะเป็นส่วนอาบน้ำนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราจะใช้เป็นห้องน้ำเป็นสุขภัณฑ์ธรรมดาแบบนั่งธรรมดานะคะ จะไม่ได้ใช้ชักโครกนะคะ เพื่อลดต้นทุนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือลักษณะของห้องน้ำนะคะ ขนาดสองเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะก็คืองบนะคะ แบบบ้านสวนกลางทุ่งนาแบบบ้านราคาประหยัดในงบราคาที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนนะคะ สามารถเอาไปทำตามนะคะ และอยากได้แบบแปลนของบ้านหลังนี้นะคะ สามารถนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะส่งไปให้นะคะ หรือว่าทักแชท Facebook ของเราก็ได้นะคะ ในเฟซชื่อทีมงานมักเด้าการ์ตูนแดนนะคะ นี่ค่ะพอเปิดประตูออกมานะคะ ก็จะเจอเป็นบริเวณที่เราออกมาตอนแรกนะคะ จะเป็นโรงจอดรถหรือว่าจะเป็นบริเวณของที่นั่งเล่นนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะก็คือแบบบ้านนะคะ ในงบราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ซึ่งเราคิดว่านะคะ ถ้าเกิดปูกระเบื้องทั้งหลังแล้วก็ทาสีนะคะ แล้วก็ทำฝ้านะคะ คิดว่าเบ็ดเสร็จจะอยู่ที่ประมาณ สองแสน นิดๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดเราเสร็จนะคะ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมใน อี พี สี่ นะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ